รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับเราผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by ยุทธนา Money Plus by ยุทธนาอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนในยุคดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ยต่ำก็หาผลตอบแทนที่สูงกว่ากับกองทุนใหม่ B Income จากทางกองทุนบัวหลวงนะครับดอกเบี้ยในระดับต่ำที่ดำรงอยู่มาเป็นเวลานานทำให้เราเริ่มรู้สึกปกติกับดอกเบี้ยที่ได้ต่ำเตี้ยและก็ไม่พอใช้ปัญหาที่จะตามมาก็คือเมื่อถึงวัยเกษียณเราจะทำยังไงสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเตรียมพร้อมวางแผนการลงทุนที่ดีขณะที่การลงทุนที่ดีควรเป็นการวางแผนการลงทุนระยะปานกลางถึงระยะยาวเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากระหว่างทางเรายังคงต้องกินต้องใช้กองทุนรวมที่ให้โอกาสรับเงินระหว่างทางจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันกองทุน B Income จากกองทุนบัวหลวงเปิดขายครั้งแรก แปดถึงสิบหก แปดถึงสิบหก พฤษภาคมนี้นะครับสนใจกองทุน B Income จากบัวหลวงสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร หนึ่ง สาม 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 นะครับส่วนแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับความผันผวนและความไม่แน่นอนยังคงอยู่กับตลาดหุ้นไทยต่อไปนะครับหลายสำนักมองตรงกันว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยโอกาสที่จะเป็น sideway เนี่ยค่อนข้างสูง sideway เฉยๆก็มี sideway up ก็มีหรือจะมอง sideway down ก็มีนะครับนี่คือความเห็นที่แตกต่างแต่ว่ามุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กจะเป็นอย่างไร สำหรับแนวโน้มทิศทางกลยุทธ์และหุ้นเด่นนะครับผมเชิญคุณชัยยศจิวางกูลหรือคุณกัจจังผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบกให้เกียรติเข้ามาคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกัจจังสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ๊ะตลาดวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยจะเป็นหนังคนละม้วนไหมเนี่ย
ครับผม เหมือนจะเอาคืนยังไงอย่างนั้นเลย
เออนะแดงเถือกตั้งแต่เช้าเลยนะ
ครับผม
ตอนเช้าเนี่ยที่เกิดปรากฏการณ์ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะมันมารุมมาตุ้มจากเรื่องไหนกันบ้างครับเนี่ยคุณกัต
ครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของราคาน้ำมันนะครับที่เมื่อวานนี้ทรุดตัวลงมาแรงมากๆเลยประมาณเกือบ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็รวมถึงตัวตลาดดาวโจนส์นะครับ ยังมีความกังวลเกี่ยวกับตัวร่างกฎหมายประกันสุขภาพนะครับว่าจะผ่านในส่วนของวุฒิสภาหรือเปล่า
อืม เพราะว่าผ่านการอนุมัติของสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างเนี่ยสำหรับร่างกฎหมายประกันสุขภาพ American Healthcare เนี่ยผ่านมาด้วยคะแนนฉิวเฉียดมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผ่านมาแบบโอ้โหเรียกว่าสูสีมากนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดต่อ สองร้อยสิบสาม
โอ้โหนะเพราะฉะนั้นต้องไปลุ้นใช่ไหมว่าเอ๊ะจะผ่านสภาสูงหรือไม่ใช่ไหม
ใช่ครับ คือต้องเกริ่นนิดนึงอย่างนี้นะครับ คือตัว American Healthcare ตรงนี้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ผ่านมาก็แบบโอ้โหเรียกว่า
อืม
ฉิวเฉียดสุดๆ แล้วในส่วนของการปฏิรูปภาษี ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเหมือนแบบเป็นตัวนโยบายผลักดันของทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เลย
ครับ
นะครับ เขาก็เลยกังวลว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ตัวการปฏิรูปภาษีที่เขาอยากจะผลักดันเนี่ย แล้วมันจะผ่านไหม
อ่า
อ่า นะครับ มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้ทรงๆตัวลบนิดนึงนะครับ
ครับ คือมันเป็นความกังวลที่มองไปถึงว่าเอ๊ะกฎหมายสุขภาพจะผ่านสภาสูงไหม
ใช่
แล้วก็มองยาวไปถึงเรื่องของร่างกฎหมายปฏิรูปภาษีด้วย
ใช่ครับ
ว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายสำคัญเนี่ยกว่าจะผ่านไปเนี่ยยังล่อแร่อย่างนี้แล้วที่จะเป็นร่างกฎหมายสำคัญซึ่งคาดว่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของทรัมป์เนี่ย
อ่าถูกต้อง
เอออาการจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่เลยครับ
จะผ่านได้ไหมใช่ไหม
ใช่เลยครับ
อันนี้มันเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นผลลบทางเชิงจิตวิทยาที่ส่งผลมายังตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ว่าที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคุณกัตราคาน้ำมันเนี่ยไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ทรุดตัวลงไปแรงเลยนะครับ ประมาณ สองเหรียญกว่าๆเลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็มาจากความกังวลนะครับ ในส่วนของอุปทานน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ โดยเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ตัวสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเนี่ย ปรับลดลงไปแค่ประมาณ เก้าแสน บาร์เรล
อันนี้น้อยกว่าที่คาด
น้อยกว่าที่คาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ คาดไว้ที่ประมาณลดลงประมาณ สองล้านบาร์เรล
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของการผลิตน้ำมันในลิเบียนะครับ ก็เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ
อืม
สองปีครึ่งด้วย
นี่ก็เลยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันค่อนข้างถูกทุบนะครับ
ใช่ครับผม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานซึ่งเป็นตัวหนักๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผม
ในบ้านเราด้วยนะครับ
ก็ตัวใหญ่ๆมาเลยครับ ทุกตัว
ครับนะไม่ค่อยดีนะ
ครับผม
นะครับจากทิศทางราคาน้ำมันล่าสุดนะครับถ้าไปดูฟันโฟล่ะทิศทางล่าสุดเป็นไงครับ
ครับผมตัวสำหรับฟันโฟก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นเดือนสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น net sell นะครับไปประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
นะครับแล้วก็ค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงด้วย
ครับ
นะครับโดยล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความเสี่ยงที่ว่าเอ๊ะฟันโฟตรงนี้จะไหลออกหรือเปล่านะครับ
อืม ครับฟันโฟเนี่ยยังคงผันผวนนะ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่ต้นเดือนยังเป็น net sell อยู่นะ
ครับผม
นะสามวันทำการเนี่ยนะครับ net sell ไปประมาณสักพันล้านบาทนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัจจัยภายนอกที่ต้องตามมีหลายเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไล่เรียงจากคืนนี้ก่อนเลยครับคุณกัต
ครับผมในคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับประธานเฟดจะมีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้จับประเด็นในการปรับลดงบดุลนะครับจาก
อืม
สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยว่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าถ้ามีการปรับลดงบดุลตรงนี้มันจะทำให้ฟันโฟยิ่งผันผวนเข้าไปหนักเลย
อืม
นะครับแล้วก็ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับอันนี้ผมคิดว่าจับตากันทั่วโลกเลย
ครับ วันที่เจ็ดพฤษภาคมอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ครับผมก็เป็นการเลือกตั้งรอบสองของฝรั่งเศสโดยล่าสุดก็ตามโพลคุณมาครอนนะครับยังมีคะแนนนำคุณเลอแปงอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เอ่อถ้าถ้าถ้ามาครองชนะเนี่ยน่าจะเป็นผลดีต่อตลาดมากกว่านะ
นะครับ อ่าใช่ถ้าคุณมาครอนชนะนะครับก็เป็นผลดีเนื่องจากว่าเขามีแนวโน้มที่จะให้ฝรั่งเศสอยู่ในยูโรโซนต่อไป
อ่านะครับนี่เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ
นะครับ ครับผม
อ่าไล่มาถึงปัจจัยภายในบ้านเรานะครับและที่แดงเถือกวันนี้ผมว่าน่าจะมี sell on fact กันบ้างอะ <laughs> นะผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับหกศูนย์สำหรับหุ้นตัวหลักๆที่เหลือนะครับ
ครับผม
นะครับจะทยอยประกาศมาจะเป็นใครแล้วก็จะเป็นวันไหนบ้างเอาเฉพาะตัวหลักๆก่อนนะครับ
หลักๆคือส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นกลุ่มพลังงานเลย
อืม
นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จะเป็นตัวบางจากแล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี
ครับ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดจะเป็นปตท จี ซี
อืม
นะครับวันที่สิบสองเป็นตัวราชบุรี
ครับ
แล้วก็วันที่สิบห้าปิดท้ายเลยก็จะเป็นปตทแล้วก็ตัวไทยออยล์นะครับ
อ๋อปตท.ใหญ่นี้ปิดท้ายเลย
ใช่ครับผม
นะวันที่สิบห้านะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นปฏิทินหลักๆนะครับ
ครับ
ของหุ้นตัวหลักๆที่จะค่อยๆทยอยประกาศผลประกอบการออกมาให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับ
ใช่ครับผม
มาดูเทรนตลาดกันต่อนะครับแหมหลังจากต้องบอกว่าแดงเถือกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับมองดูแนวโน้มนะครับในช่วงที่เหลือจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้คิดว่าคงจะอยู่ในแดนลบมานะครับเนื่องจากว่าแรงขายของกลุ่มพลังงานเนี่ยค่อนข้างหนักมือมากวันนี้นะครับเพราะนั้นก็มองว่าวันนี้น่าจะทรุดตัวลงนะครับโดยมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ
อ่า ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุด
อืม หนึ่ง
นะครับ
พันห้าร้อยหกสิบ จุดน่าจะเป็นกรอบแนวรับด้านล่างนะครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าหลุดไปเนี่ยป้ายต่อไปจะอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็จะเป็นโลเดิมนะครับในช่วงประมาณสองอาทิตย์ก่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุด
อ่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับผม
เป็นกรอบแนวรับด้านล่างนะครับอันนี้กรณีถ้าลุ้นไม่ขึ้น
ครับผม
<laughs> นะแต่ในทางตรงกันข้ามนะเผื่อเกิดปาฏิหาริย์ท้ายตลาดนะ
ครับผม
นะครับกรอบแนวต้านด้านบนวันนี้จะเป็นสักเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ ตรงนั้นคิดว่ายังไม่ผ่านนะครับ
อ่า ครับนะเพราะฉะนั้นลุ้นกันนะฮะไม่รู้จะลุ้นขึ้นหรือเปล่านะเพราะวันนี้ต้องบอกว่าแรงขายเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มพลังงานตัวหนักๆทั้งเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
จากความกังวลแล้วก็เมื่อคืนที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับลดลงมานะครับดังนั้นก็เลยมองว่ากรอบการเคลื่อนไหววันนี้นะครับกรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
ครับผม
ส่วนกรอบแนวต้านด้านบนซึ่งอาจจะมีโอกาสยากหน่อยนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดในภาวะตลาดแบบนี้ใช้กลยุทธ์ไหนดีครับคุณกั๊ตครับ
แน่นอนครับ ยังเป็น selective buy นะครับตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะครับ
อ่า
ผมก็แนะนำแบบนี้มาตลอดเลย คงเป็นลักษณะของหุ้นที่มีข่าวนะครับ หรือว่าเลือกหุ้นที่ผลประกอบการออกมาดีนะครับแล้วก็เลือกสะสมในจังหวะที่อ่อนตัวลงมานะครับ
อืม ครับยังคงเป็น selective buy ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังคงเป็น selective buy นะครับ
ครับผม
ทีนี้คุณกั๊ตครับถ้าพูดถึงตัวหุ้นนะอย่างหุ้นในกลุ่มการเงินเนี่ยหรือหุ้นในกลุ่มธนาคารที่ผลประกอบการออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ถือว่าจบข่าวแล้วใช่ไหม
ครับผม อ่าใช่ แต่ว่าคือกลุ่มธนาคารจบข่าวแล้ว
อ่า
แต่ว่าประเด็นที่เขาค่อยตามมาคือตัว เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้น
อันนี้ยังไม่จบ
<laughs> อันนี้อันนี้ต้องติดตามดูครับ
อ่า
ว่า คิว สอง คิว สาม ต่อไปจะเป็นยังไง
อ่านะครับยังเป็นปัจจัยกดดันต่อเนื่องนะครับ
ครับผม
สำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์จากปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล นะครับ
ครับผม
อ่ามาดูรายตัวกันบ้างนะครับอย่างการบินไทยอ่ะ <laughs> ตกตกลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับการบินไทยกันแน่เนี่ย
อ๋อ คือเมื่อวานนี้นะต้องบอกก่อนว่าเขามีข่าวออกมาว่าความคืบหน้าในการตรวจสอบใบรับรองการเดินอากาศนะครับ
อ่า
ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ตรวจสอบเสร็จแล้วก็ได้ใบเนี่ยประมาณช่วงมิถุนายน
ครับ
นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยมีแรงซื้อเข้าไปค่อนข้างหนาตาเลย
อ่า
นะครับ ส่วนวันนี้เมื่อวานนี้วิ่งแรงไปหน่อย
ครับ
โดนทางตลาดขึ้น Trading Alert นะครับ
อ่า
วันนี้เลยร่วงกลับลงมานะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าจะจะคืนเท่าเดิมหรือเปล่าหรือจะลงมาแค่ไหนยังไงนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับการบินไทยนะครับเอาละครับคุณกั๊ตครับไปดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางโกเบกนะครับขอไม่เกินสองเหมือนเดิมครับคุณกั๊ต
ได้ครับผม ก็ตัวแรกจะเป็นตัว White Logistics นะครับ
บริษัท ไวส์ โลจิสติก จำกัดมหาชนที่อยู่ในเซ็ตนะครับ
ใช่ครับผม
ไฮไลท์ของ ไวส์ โลจิสติก จำกัดมหาชนอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม สืบเนื่องจากปีก่อนนะครับ เขามีการเข้าไปควบรวมกับตัว Sun Express Logistics ของสิงคโปร์
อืม
นะครับ แต่ว่าปีแล้วเนี่ยควบรวมไปประมาณช่วงไตรมาสสาม
ครับ
นะครับ พอมาปีนี้เนี่ยเขาจะรับรู้รายได้แล้วก็กำไรเข้ามาเต็มปี
อืม
นะครับ เพราะนั้นก็มองว่าปีนี้จะมีกำไรที่โดดเด่นมากนะครับ เนื่องจากว่าการควบรวมกิจการตรงนี้เข้ามา
ครับ
โดยทางโคเบกนะครับ มองกำไรปี หกสิบ นะครับ หรือปีนี้มองไว้ที่ หนึ่ ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
อืม
นะครับ หรือว่าเติบโตขึ้นประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year
อันนี้มองกำไรทั้งปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองเฉพาะงบไตรมาสหนึ่งทับหกศูนย์ที่เตรียมจะคลอดออกมาล่ะ
ครับผม
แนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
แนวโน้มผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
อืม
จากปีก่อนเช่นกัน เพราะว่าปีก่อนเนี่ยยังไม่มีการรวม Sun Express เข้ามา แต่ว่าปีนี้จะมีรวมตัวกำไรของ Sun Express เข้ามาด้วย โดย Consensus นะครับ เขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาท
อืม
นะครับ
นะครับ สำหรับกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
กำไรไตรมาสหนึ่งปีหกสิบที่เตรียมจะคลอดนะครับ
ครับผม
นะครับ อะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจของ ไวซ์ บ้างครับ
ครับผม ถ้าปัจจัยเสี่ยงก็คงเป็นการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีกฎหมายแล้วก็มีปัญหาอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้บางทีทางบริษัทก็ไม่สามารถจะควบคุมได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรที่เราต้องติดตามด้วยนะครับ
นะครับ เพราะนั้น สตอรี่เด่นๆก็คือการคาดการณ์กำไรทั้งปีปีนี้น่าจะโดดเด่นนะครับ
ใช่ครับผม
นะครับ สำหรับไวซ์โลจิสติกจำกัดมหาชน และคอมเมนต์จากทางโกเบก ซื้อถือหรือขายหุ้นของไวซ์โลจิสติกครับ
ครับผมแนะนำซื้อนะครับ
และคอมเมนต์ซื้อไวซ์นะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาพื้นฐานที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง นะครับ
ราคาพื้นฐานเป้าหมายที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ
ใช่ครับผม
สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ
ครับผม
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
แนวรับอยู่ที่ประมาณ สามบาทเก้าสิบหก ถึง สี่บาทนะครับ
คือต่ำกว่า สี่ บาทลงมานะครับ
ใช่ครับผม
ลงมาต่ำกว่า สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ได้ยิ่งดีนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นแนวรับหรือว่าจุดในการทยอยเก็บนะครับ
ครับผม
ถามเผื่อไว้กรณีผิดทางคัตลอสแถวไหนครับ
ถ้าหลุด สามบาทแปดสิบ นะครับ
หลุด สามบาทแปดสิบ สตางค์ลงมาให้คัตลอสหนีตายมาก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
นี่คือตัวแรกนะครับ
ครับผม
บริษัทไวท์โลจิสติกจำกัดมหาชนนะครับ ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะครับ
ครับผม
ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
อีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นอยู่ในคาดว่ากำไรดีขึ้นเช่นกันนะครับตัว
ครับ
ที พี ซี เอช นะครับ
บริษัท ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ
อ่าใช่ครับผม
ตัวของ ที พี ซี เอช นะครับ
ครับผม
ชอบ ที พี ซี เอช ตรงไหนครับ
ตรงนี้เนี่ยที่ชอบคือเขาจะมีการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าตัวแม่วงนะครับ แล้วก็ทุ่งสงเข้ามานะครับ สองโรงไฟฟ้าในปีนี้
อืม
นะครับ ก็ส่งผลให้งบในปีนี้เนี่ยน่าจะมีการเติบโตแบบโดดเด่นเช่นกัน
อืม
นะครับ โดยเรามองว่ากำไรในปีนี้นะครับ ปี หกสิบ จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
ครับ
นะครับ หรือเติบโตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
ส่วนไตรมาสหนึ่งนะครับ เราคาดว่าจะมีกำไรที่ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท หรือเติบโตขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year
แล้วแนวโน้มไตรมาส สอง สาม สี่ จะดีต่อเนื่องไหมครับ
ใช่ครับ ปีนี้จะมีรับรู้รายได้โรงไฟฟ้าตัวแม่วง แล้วก็ตัวทุ่งสงเข้ามาเต็มปี เพราะนั้นก็มองว่ารายได้แล้วก็กำไรปีนี้มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นด้วยครับ
ครับ นโยบายของภาครัฐตรงไหนเอื้อกับ ที พี ซี เอช บ้างไหมครับ
มีแน่นอนเลยครับ ตรงนี้ในส่วนของการรับซื้อไฟฟ้าชีวมวลทางภาคใต้
อืม
ซึ่งตรงนี้ตัว พี ที ซี เอส เนี่ยเขา ส่วนใหญ่เขาจะเจาะทางภาคใต้เป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับทาง พี ที ซี เอช โดยตรงนะครับ
ครับเอาละครับ recommend จากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับ ซื้อถือหรือขายหุ้นของ ที พี ซี เอช ครับ
ครับผมแนะนำซื้อนะครับ
recommend ซื้อ ที พี ซี เอช ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
ราคาพื้นฐานเราให้ไว้ที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ครับผม
ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของ ที พี ซี เอช นะครับ แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
ครับผมแนวรับอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม ถึง สิบแปดจุดห้า นะครับ
สิบแปดบาทสามสิบสตางค์ก็ได้ หรือว่าจะแถวๆสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ยังคงรับได้นะครับ
ใช่ครับผม
กรณีผิดทาง cut loss แถวไหนครับ
จุดคัดลอสอยู่ที่ สิบแปด บาทนะครับ
หลุด สิบแปด บาทเนี่ยให้ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
นี่คือ ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
เอาละครับ สองหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ตัวแรก Wise Logistics จำกัดมหาชนที่อยู่ในเซ็ตนะครับ ราคาเป้าหมาย สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ และ ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า ที พี ซี เอช นะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทกับอีก สี่สิบ สตางค์นะครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังคุณผู้ฟังที่รักของเราเชิญครับคุณกั๊ตครับ
ครับผมก็ขอฝากในส่วนของ Facebook ของผมนะครับ Stock of the Town by กระจังนะครับ
ครับ อ่า
ตรงนั้นก็มีข้อมูลดีๆให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเทคนิคหรือว่าจะลงทุนแบบ วี ไอ นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงใกล้ๆนี้วันที่ สิบสาม นะครับงาน
ครับ
Money Expo
Money Expo
ใช่ครับผม ผมก็จะมีไปพูดที่นั่นด้วยนะครับในช่วงประมาณ
ครับ
สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็ไปฟังกันได้นะครับ
ในงาน Money Expo นะครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับผม
ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ
ใช่ครับผม
พูดที่บูธหรือว่าพูดบนเวทีครับ
พูดบนเวทีครับนะครับ
ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ
ครับผม
ช่วงกี่โมงนะครับ
ของผมจะเป็นช่วง สามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
สามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ครับผม
ใครแฟนคลับคุณกัจจังเนี่ยเชิญได้เลยนะครับ ส่วนการเปิดสอนนะครับ ทั้ง Basic แล้วก็ Advanced เนี่ย เห็นบอกว่า Basic เนี่ยเต็มไปแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ basic เต็มไปแล้วนะครับ
แล้วแล้ว Advanced ยังพอมีที่พอเหลือบ้างไหมคุณกัต
Advance น่าจะอยู่ได้อีกสักห้าที่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องรีบๆด่วนๆหน่อย
นะครับดูรายละเอียดได้ที่ไหนครับคุณกัต
ก็รายละเอียดผมลงไว้ใน Facebook อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ
นะครับ Facebook Fanpage Stock of the Town by กัจจังเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณกัตครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณกัจจัง คุณชัยยศจีวางกูล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับ คุณกัจจังมาคุยมาให้กลยุทธ์การลงทุน แล้วก็มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ ให้เราอะไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wise Logistics จำกัดมหาชน และ ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชน สองตัวนี้จะเป็นหุ้นเด่นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ และจะปิดท้ายเบรกนี้ครับด้วยข่าวดีจากทางเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีข่าวดีมาบอกสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนแบบครอบครัวหรือสัมมนาบริษัทเป็นหมู่คณะแบบชิลๆในวันธรรมดานะครับเตรียมพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้ที่บูธ ซี ศูนย์ เก้า หก ถึง ซี ศูนย์ เก้า เจ็ด ในงานวันธรรมดาน่าเที่ยวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับจะได้พบกับแพ็กเกจสุดพิเศษพักแบบชิลๆเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อสองท่านและชิลกว่าเดิมสำหรับท่านที่มาเป็นหมู่คณะกับโปรโมชั่นพิเศษจองห้าห้องฟรีหนึ่งห้องพร้อมบัตรเข้าชมสวนน้ำและอาหารเช้าหลากหลายสไตล์แต่ต้องจองในงานนี้เท่านั้นนะครับต้องจองในงานนี้เท่านั้นสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทรีสอร์ทที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับส่วน Susco ครับก็เชิญใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member สมัครฟรีง่ายๆเพียงแค่แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นสมาชิกได้แล้วโครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส แอล พี จี หนึ่ง ลิตรรับไปเลยหนึ่งคะแนนสะสมครบห้าร้อยคะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันห้าสิบบาทและเมื่อสะสมครบ ห้าพัน คะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันได้ถึง หนึ่งพัน บาทโดยมีอายุคะแนนอยู่ได้นานถึงสามปีสมัครได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาที่ร่วมรายการและ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัสโก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และติดตามข่าวสารได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook Susco Fanpage Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับเอาละครับผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน